ถึงเมืองราตรีนารีแล้ว ตอนนี้ฉันต้องหามัสยาให้เจอก่อน โดยที่ห้ามให้เงือกตนใดเห็นฉัน มัสยา เอ๊ะ นี่มันเงือกมืดนี่ หลบเร็วเข้า เกือบไปแล้วมีนา
พระธิดามีนา ข้ามาแล้วเพคะ
มัสยา
เบาๆเพคะพระธิดามีนา เดี๋ยวจะมีเงือกตนใดได้ยินเสียงพระธิดามีนานะเพคะ
มัสยา เราไปตามหามัจฉากัน ที่เมืองมนุษย์
เพคะพระธิดา เมืองมนุษย์นี่ของกินเยอะจริงเชียว ถึงว่าทำไมมนุษย์บางส่วนถึงตัวใหญ่
อย่าพูดอย่างนั้นสิ มัสยาที่เขาตัวโตเพราะเขามีความสุขกับการกิน เราควรจะยินดีนะ
ขออภัยเพคะ หม่อมฉันไม่ทันได้ไตร่ตรองก่อน
คราวหลังก็ระวังด้วยนะ
เพคะ พระธิดามัจฉา
ขอโทษนะคะ เห็นผู้หญิงผมสีชมพูไหมคะ ตัวเล็กๆอะค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
พระธิดามัจฉาเพคะพระธิดา
กลับกันเถอะมัสยา มัจฉาไม่ได้อยู่ที่นี่ หากนางอยู่ นางคงจะมาหาข้า หากนางมิมา ผู้คนที่นี่ก็คงเห็นนาง
เพคะพระธิดา
วันนี้ฉันกลับมาพร้อมความสิ้นหวังอีกแล้วมัสยา หรือว่าฉันควรยกเลิกการหามัจฉาดีนะ
อย่าเพิ่งถอดใจสิเพคะ พระธิดามีนา ท่านควรไตร่ตรองให้ดีนะเพคะ ว่าใครจะช่วยเราได้
ใครเหรอมัสยา
เป็นหน้าที่ของพระธิดามีนาเองเพคะ ที่จะเลือกให้ใครมาช่วยพระธิดามัจฉา เพราะข้าช่วยท่านให้มาพิภพมนุษย์ และช่วยท่านตามหาพระธิดาชลา เอ้ย พระธิดามัจฉาเพียงเท่านี้เพคะ ถ้าพระธิดามีนาทรงรู้แล้ว ให้พูดข้อความอันใดก็ได้ลงในจิตใจของพระธิดา
ใครกันนะ ท่านเทพีแห่งแสงจันทร์ ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้หรอกนะ แต่ฉันเห็นมัจฉา มีความนับถือท่านเทพีแห่งแสงจันทรา แถมตอนที่เรากับมัจฉาสลับร่างกัน ท่านนี่แหละก็เป็นคนช่วยฉัน ท่านพลังแห่งแสงจันทรา ได้โปรดช่วยให้ฉันได้พบน้องสาวของฉันด้วยเถิด บางทีมัจฉาอาจจะไม่ได้อยู่ในเมือง มัจฉาจะอยู่บนเกาะสักเกาะ เกาะที่มีร้านพิซซ่า
เกาะที่ไหนหรือ มีร้านพิซซ่า แต่เอ๊ะ หม่อมฉันรู้จักเกาะเกาะหนึ่งเพคะ
งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ มัสยา
ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง